สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงขาวเหมือนเดิม วันนี้ลุงจะพาไปลองทำต้มยำกุ้งน้ำข้นแบบง่ายๆสไตล์ลุงขาวดูไปะเราไปดูกันที่ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง ก็มี หอมแดง ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ ต้นหอมผักชี มะนาว เกลือ พริกขี้หนูสวน น้ำพริกเผา เห็ดฟาง ตามใจชอบมากน้อย แล้วก็กุ้ง เหมือนเดิมมากน้อยแล้วแต่ชอบ แล้วก็น้ำปลา พร้อมแล้วลุยเลย ใส่ไปเลย ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงลงไปเลย ตามด้วยเกลือนิดหน่อย น้ำพริกเผาใส่ไป มากน้อยตามใจชอบ ตามด้วยกุ้งเลย ใส่เห็ดลงไปเลย เวลาต้มไม่ต้องใส่น้ำเยอะเดี๋ยวน้ำจากเห็ดมันจะออกมาอีกแล้วน้ำจากนมสดอีก ปรุงรสเลยปรุงรสตามใจชอบ ผงชูรสนิดหน่อย ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ตามด้วยน้ำปลา นิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะแล้วค่อยๆชิมแล้วค่อยๆใส่ไป แล้วก็มะนาว ไม่ต้องใส่เยอะชิมแล้วค่อยเติมอีกทีนึงเดี๋ยวเปรี้ยวไปแล้วมันจะกินไม่ได้ กุ้งสุก เห็ดสุกก็ใส่นมเลย ใส่มากใส่น้อยจะใส่มากก็มันก็จะข้นมากแล้วแต่ชอบตามด้วยพริกขี้หนูเลย แล้วก็ต้นหอมผักชี ปิดแก๊สเลย เอาละใช้ได้ เป็นไงบ้างครับพี่น้อง ต้มยำกุ้ง น้ำข้น แบบง่ายๆสไตล์ลุงขาว ลุงจะไม่เน้นปริมาณ จำนวนของวัตถุดิบเพราะว่าทำกินเอง เอาที่ตามใจชอบเลยชอบอันไหนก็ใส่นั้นเยอะไปเพราะทำกินเองไม่เป็นไร หากชมแล้ว ชอบหรือถูกใจก็ลองมาทำดู ทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรทำใหม่ ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองเชื่อลุง ก่อนจากกันวันนี้ลุงก็ขอฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงหน่อยดิ จะได้มีแรงบันดาลใจทำคลิปใหม่ต่อไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย